ข่าวรอบทิศวันนี้นะคะไปกันที่จังหวัดบึงกาฬค่ะช่วงนี้นะคะเข้าสู่หน้าฝนค่ะชาวบ้านในอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬต่างใช้เวลาว่างชักชวนกันออกหาเห็ดขมตามป่าธรรมชาติเพื่อนำทำอาหารเลี้ยงครอบครัวนับว่าเป็นอาหารที่รสชาติอร่อยประหยัดหาได้ตามธรรมชาตินะคะที่เหลือก็ยังนำออกขายสร้างรายได้อีกด้วยค่ะ ต้นฤดูฝนชาวบ้านคำสมบูรณ์หมู่ที่สามตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬออกเก็บเห็ดขมตามป่าอนุรักษ์และป่าตามธรรมชาตินอกจากจะนำมาประกอบอาหารกินในครัวเรือนแล้วนะคะที่เหลือยังสามารถนำมาขายสร้างรายได้วันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแล้วแต่ใครจะเก็บได้มากได้น้อยบ้างก็นำไปขายในตลาดสดโดยขายเป็นกองกองละสิบบาทบ้างก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่เห็ดขมนะคะจะนำจะมีการออกดอกมากในช่วงต้นฤดูฝนและที่มีอากาศร้อนชื้นก็จะขึ้นชุกชุมในพื้นที่ป่าที่มีต้นยูคาลิปตัสขึ้นตามธรรมชาติตามป่าชุมชนและป่าอนุรักษ์เห็ดขมจะมีรสชาติอร่อยมากนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดชาวบ้านจะนิยมนำเห็ดขมไปประกอบอาหารอย่างเช่นนำไปต้มยำแกงหรือนำไปยำนับว่าเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมชนิดหนึ่งของชาวอีสานในช่วงต้นหน้าฝนที่ปีหนึ่งนะคะจะมีให้กินเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ
ปลอดสารพิษ แห่งผัก